สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตมาทำคลิปตอบคำถาม แล้วก็รีวิววิธีการให้ดูอะไรเกี่ยวกับแอปพลิเคชันทำเพลงอย่าง BandLab นะครับ แต่ตอนนี้จะอยู่ในระบบของเว็บเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก พี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าคำถามมันคืออะไรคำถามก็คือมีคนเคยถามผมว่า เฮ้ย BandLab ในคอมพิวเตอร์ Website เนี่ยมันไม่มี AutoPitch หรือว่า AutoTune เหรอ ผมก็งงๆนิดนึงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้ในมือถือใช้แท็บเล็ตมันมีอยู่แล้วใช่ไหมในใน track ที่เป็นเสียงร้องอะไรเงี้ย ผมก็งงๆแต่ต้องขอโทษด้วยคือไม่ได้มีเวลามานั่งหาคำตอบให้คุณเท่าไหร่ก็เลยปล่อยลืมไปเหมือนกัน แล้วอยู่ดีวันหนึ่งใน Gmail เนี่ยก็ส่งมานะครับ BandLab ได้ส่งมาบอกผมเนี่ยเมื่อประมาณวันที่ เจ็ด กุมภาว่า AutoPitch ใน Website มาถึงแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยเอ้ยอ่าแสดงว่ามันเพิ่งมีนี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอ่าโอเค ได้เวลาลองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ตามไปที่จอคอมได้เลย ก็มันจะแจ้งมาอย่างนี้ครับใน Gmail ของผมนะ แล้วก็ผมก็จะกดลอง try it now นะครับ ลองดูเลยว่าเป็นยังไง โอเคบางทีมันจะโหลดช้าโหลดเร็วนะ รอแป๊บนึง ถ้าเรากดในระบบที่ผ่านอีเมลอ่ะ มันก็จะเด้งมาเป็นหน้าแบบนี้ พร้อมกับการเปิด Effect AutoPitch ไว้ให้เราเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เข้าผ่านเมล เราเพิ่งเข้ามาใช้ BandLab แล้วเราจะหาเลยเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะครับเอาตัวอย่างเช่นนะ สมมุติเราเข้ามามันจะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้ใช่ไหม เรากด add track add อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น track ขึ้นมาหนึ่ง track แล้วคุณก็มองด้านล่างซ้ายครับ นี่คุณจะเห็นคำสั่ง AutoPitch ที่มีไอคอนเป็นรูปเหมือนเป็นหอยสังอ่ะ เปลือกหอยเป็นแหลมๆอ่ะ กดเข้าไปมันก็จะเด้งขึ้นมา และส่วนใหญ่ค่าพื้นฐานมันก็จะเป็นแบบว่า enable คือคือเปิดใช้งานอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมันเหมือนสะท้อนกลับมาให้คุณได้ยินเวลาคุณมอนิเตอร์เสียงอะไรเงี้ย ก็สามารถปิดก่อนได้นะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้เนาะ จะเปิดก็กดปุ่ม enable หรือกดตรงนี้ก็ได้ที่เป็นสลักกดเข้าไปนะครับ อ่า อันนี้ผมจะปิดก่อน คราวนี้สิ่งที่จะทำเรื่องของ Auto Tune Auto Pitch อะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าคุณทำเพลงมาอยู่แล้วหรือมี track อยู่แล้ว คุณต้องรู้ว่า track คุณเป็นเพลงคีย์อะไร เป็น major minor แบบไหนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ Auto Pitch โดยที่ไม่ปรับอะไรเลยใน BandLab ในโปรเจกต์ของเราเนี่ย มันก็จะสวิงเสียงไปมั่วเลย เป็น chromatic พูดง่ายๆนะครับ มันก็จะไม่แม่นยำไม่ตรงคีย์กับ backing track ของเรา วิธีการก็คือมันปรับได้สองส่วน ส่วนแรกก็คือปรับที่คีย์ตรงนี้ด้านบนครับ ตรงนี้ ตรงที่ปรับมีค่าความเร็ว tempo แล้วก็อัตราจังหวะเนี่ย มันจะมีให้เลือกอยู่ ถ้าเราเลือกในนี้นะครับ ถ้าเรากดเลือกนี้ เช่นผมกดเลือก C อ่าอะไรดีอะเอาคีย์ G major ก็ได้อะเวลาเรามากด enable นะครับ enable เนี่ย เราสามารถกดเลือกคำว่า all note ก็ได้ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเป็นเรื่องของ chromatic หรือกด project key ก็ได้ครับ มันก็จะล็อกให้เราเลยว่าถ้าเป็น project key คุณตั้งไว้ด้านบนเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็น G major ให้เราเป็น G ที่เป็น major ด้วยนะอ่าหรือ คุณอยากให้มันนอกรีตไปไม่เอาคือโปรเจกต์อาจจะเป็นคีย์ G major ก็ได้นะฮะเพราะมันจะได้สอดคล้องกับเสียงอื่นๆ แต่เสียงร้อง auto AutoPitch ของคุณเนี่ยอย่าให้มันเป็นแบบ minor เช่นเป็น E minor เนี่ยเป็นเป็นญาติของ G major นะอ่าก็ทำได้เหมือนกันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ว่าเอาที่ชัวร์ๆแบบแม่นๆก่อนมือใหม่แนะนำเลยก็คือเอาให้ตรงกันก่อน หรือคุณไม่อยากจะยุ่งกับโปรเจกต์ใช่ไหมคุณก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ว่าเป็นอะไรนะครับอ่าแต่ตอนนี้ถ้าผมกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับนะมันต้องให้เราเลือกแล้ว ผมตั้ง G major นะ แล้วผมก็จะตั้งตัว AutoPitch ให้เป็น Project Key ก็คือเป็น G major เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูง่ายๆนะครับ เมื่อกดแล้วอย่างนี้ก็คือมันรับเสียงเราอยู่นะครับ ใครต่อไมค์อะไรไว้เหมือนผมเนี่ย ต่อไมค์ ยู เอส บี เอาไว้มันก็จะขึ้นมานะครับนะหรือเราจะต่อไมค์ตรงนี้ก็ได้นะครับไมค์ของโน้ตบุ๊กของคอมพิวเตอร์เราก็แล้วแต่ก็ดูชื่อเอาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูนะอ่ะมาลองดูกัน มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาคิมิซึนีดา คนสังเกตว่าผมจะเหมือนร้องแกว่งๆเพี้ยนๆนิดนึงนะครับนะก็คือ <laughs> ตั้งใจ เดี๋ยวมาลองดูว่า AutoTune หรือ AutoPitch ใน BandLab ช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับเราลองฟังกันดูนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาคิมิซึนิดา
สังเกตว่าคีย์ G major เนี่ยมันจะมีโนโดเรมีแล้วก็ F sharp ก็คือ ฟ แล้วก็ซอลลาทีก็คือนี่เป็นโน้ตตามสเกลเลย เพราะฉะนั้นการที่มันจะสุ่มโน้ตไปมาเนี่ยมันก็จะสุ่มเสียงที่เราอาจจะเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำไปเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับโน้ตแถวๆนี้ที่มันตรวจเจอมากที่สุดแต่มันจะแกว่งอยู่แค่นี้ครับมันจะไม่แกว่งโน้ตนอกคีย์เด็ดขาดนะครับลองดูอีกทีนะเราลองดูข้างล่างตรงนี้บริเวณตรงนี้นะมันจะมีการแสดงโน้ตให้เราดูว่ามันวิ่งไปโน้ตไหนบ้าง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาคิมิซึนิดา
เราสามารถปรับค่ามากน้อยได้ด้วยนะเช่นแบบเอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปก็ได้เหมือนกันไม่ต้องให้มันแกว่งเยอะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
แต่ถ้าเราไม่ปรับเยอะถ้าเราเป็นคนที่อาจจะร้องคีย์ไม่ได้ตรงมากนักหรือเราแบบต้องการเสียงให้มันตรงจริงอ่ะปรับแค่ครึ่งเดียวหรือปรับน้อยๆมันจะไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับมันจะได้เหมือนแค่เอฟเฟกต์ความแกว่งของ AutoPitch เฉยๆซึ่งก็อาจจะเหมาะกับคนที่แค่ได้กลิ่นอายของ AutoPitch ซึ่งอาจจะเป็นคนที่ร้องเพลงได้คีย์ตรงอยู่แล้วก็อาจจะใช้เป็นลักษณะไม่ต้องเยอะแต่ถ้าคนที่แบบอาจจะเอาไว้ช่วยจริงๆนะครับแบบอาจจะมีร้องแกว่งบ้านเพี้ยนบ้านอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยได้ feeling ที่ดีแล้วแต่อาจจะมีเสียงเพี้ยนๆบ้างก็อาจจะเอา AutoPitch มาช่วยเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ในทางแบบแนวตามสไตล์เพลงด้วยแล้วก็ให้เหมาะกับเสียงที่มันตรงกันเป็นตรงกับคีย์ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองร้องให้ตรงขึ้นลองลองร้องให้ตรงขึ้นนะครับแล้วก็ให้เขาช่วยนิดนึงแล้วกันนะแต่จริงๆปัญหาของผมก็คือผม <laughs> จำคีย์เพลงของอันนี้ไม่ได้นะก็เลยอาจจะตั้งไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าให้คุณได้เห็นว่าเนี้ยวิธีการใช้ AutoPitch เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะลองพยายามจะพยายามจะร้องให้ตรงกว่านี้นะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
นี่คือตรงนะ แต่อาจจะไม่ได้ตรงกับคีย์จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเนมพูดถึงในเมโลดี้ของเสียงที่ร้องไปเนี่ยมันตรงแล้ว ดูซิว่ามันสามารถดันให้เป็น G major แบบไหนได้บ้าง ลองฟังดูนะครับ ปรับสุดเหมือนเดิม
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
<laughs> มันจะแกว่งเยอะหน่อย คือเสียงผมร้องตรง แต่ถ้าเกิดว่าเสียงร้องผมมันจะไปตรงกับอีคีย์อื่นที่ห่างกับ G major เยอะ มันก็จะพยายามปรับปรับดึงๆให้มา balance กันอยู่ในโน้ตของสเกล G major หรือจะเป็นคีย์อะไรก็ตามแต่ที่คุณได้ตั้งเอาไว้ได้หมดนะครับ อ่า แต่ถ้ากรณีแนะนำนะ เผื่อบางทีบางคนอาจจะลืม ถ้าคุณต้องการแค่มาอัดเสียงร้องเฉยๆ ไม่ต้องการใส่ดนตรีอะไรเข้าไป ไม่ต้องมาทำโปรเจกต์ใหญ่โต แนะนำว่าอย่าตั้งตรงนี้ อย่าตั้งตรงแถวๆนี้ว่าเป็นคีย์อะไร ให้คุณไปจัดการแค่เฉพาะบริเวณของเอฟเฟกที่เป็น AutoPitch พอนะครับเนี่ยไปตั้งเอาว่าเออมันเป็นโน้ตอะไร เป็น chromatic ไหมสุ่มโน้ตเอาหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปน่าจะดีกว่านะครับอืมก็จะผมว่ามันจะดีกว่า เดี๋ยวผมลองทำแบบ all note ดูนะ all note ก็คือเป็น chromatic ไม่เจาะจงคีย์ใดคีย์หนึ่งดูซิว่ามันจะช่วยอะไรผมได้บ้างไหม
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
อ่ามันก็จะช่วยจูนให้นะครับก็ก็ทำให้ตรงนั่นแหละให้ตรงกับความเหมาะสมเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ ไม่ได้ระบุคีย์ก็อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างมันจะแกว่งๆเพี้ยนๆไปหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการใช้ ระบบจูนเสียง AutoPitch นะครับใน BandLab ระบบ Website มีแล้วนะตอนนี้ผมขอโทษด้วยคนที่ถามผม แล้วผมไม่ได้หาข้อมูลให้ตอนนั้นตัวทีไม่มีเวลาจำได้อ่านคอมเมนต์คุณแล้วแต่ผมก็ลืมๆไปบ้างขอโทษทีนะตอนนี้ในคอมพิวเตอร์มีแล้วแล้วกันนะครับนะส่วนใครที่เพิ่งเห็นก็เผื่อจะได้เอาไปลองใช้งานลองทำกันดูก็จะทำให้การใช้งาน BandLab มันดูเหมือนใช้งานได้ดีขึ้นกว้างขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆที่ชอบแบบเดียวกับคุณและถ้ายังไม่เป็นผู้ติดตามช่วยกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel Thepboonnum Studio ของผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะก็จะมีเรื่องของ BandLab นี่แหละนะครับก็แล้วก็จะมีในส่วนของรีวิวหูฟังอะไรบ้างรีวิวของ gadget เล็กน้อยบ้างนะครับที่แบบผมก็ใช้งานประจำตัวของผมอยู่นะครับเพื่อให้พวกคุณได้เหมือนได้ดูทางเลือกการใช้ของพวกนั้นด้วยเนาะโอเคก็ฝากไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่